อ้าว เซฟหาย ชิบหายแล้ว เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ โอ้ยหลังจากที่ ไล่ทำอันเก่าๆเนี่ยไปหมดละ อ่ะ เหลืออย่างสุดท้ายแล้วล่ะ เนี่ยที่เราค้างคากันไว้ นั่นก็คือ เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรเอ่ย ระบำใต้น้ำเหรอ อ๋อสวัสดีทุกคนเลยบอกแล้วว่าปีนี้แน่นอนเนี่ย ปีนี้แน่นอนที่ลุงตู่จะออกใช่ไหม โอ้แต่ที่โอ้ที่นี่ทะเลสวยนะ โอ้แล้วก็มีเริงระบำอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ อืมอะไรเนี่ย โอ้วิวสวยเหมือนเป็นหนองน้ำ โอเค สวัสดีครับพี่กะปะกะปะ <laughs> กะปะเหมือนเดิม สวัสดีครับ น้ำที่นี่ใสมาก มองลงไปเห็นถึงก้นสระเลย จริงนั่นแหละเห็นปราสาทอยู่ข้างล่าง เจ้าหญิงอะไรสักอย่างที่มันอยู่ใต้ทะเลจำไม่ได้แหละ <laughs> ลืม ตื้อ ตื้อตื้อตื้อกับปะนี่เป็นเมืองกับปะปะเนี่ยใช่จริงด้วย ปะ ห้องล็อกอยู่ดิ ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะถึงจะเข้าได้ แล้วเนี่ย อุ๊ย ผีผีหลอก <laughs> อยู่ใกล้กันแค่นี้แต่พอไปหากันไม่ได้ อะไรอยู่ใกล้เหรอ นานมาแล้วข้ามีลูกชายคนหนึ่ง ชื่ออุราชิมะทาโร่เออนี่แหละ ได้ยินว่าเขาเดินทางลงไปในวังวารี ตรงนั้นน่ะขี่หลังเต่าตัวหนึ่งไป ข้าเฝ้ารอวันที่เขาจะกลับมาผ่านไปเป็นสัปดาห์เป็นปีจนชั่วชีวิต ถึงตอนนี้ข้าก็ยังคงรอคอยเขาอยู่ ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว ตอนยังมีชีวิตอยู่ข้าเขียนจดหมายไว้ให้เขา ข้าอยากส่งจดหมายฉบับนั้นให้เขาให้ได้ ถ้าทำได้ข้าก็คงได้ไปสู่สุคติเสียที ข้าน่าจะนำจดหมายไปส่งที่วังวารีให้ได้นะ จริงหรือ ข้าจะช่วยข้าหน่อยได้ไหมโห มาขนาดนี้แล้ว ได้สิครับคุณ เออ ขอบใจนะเจ้าเด็กน้อย ข้าฝังจดหมายไว้ระหว่างโคมไฟหินสองอัน เพื่อเก็บรักษาให้ปลอดภัย โคมไฟหินสองอันนะ อันนี้เหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ โคมไฟหินสองอัน แล้วมันอยู่ใสแหวโคมไฟสองอันเนี่ย โคมไฟหินสอง โอ้ เจอแล้วนี่ไง นี่ต้องเป็นจดหมายที่ว่าแน่ๆ เอาละ มีอะไรอยู่บนม้วนกระดาษด้วย เส้นทางสู่วังวารี อยู่ใต้บาทาของเจ้า หมายความว่าอะไรกันนะอะ นี่หมายความว่าอะไรกันนะ เดี๋ยวก่อนดีมันสปอยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เชื่อเลย คือเราต้องสู้กับคนที่ชื่อว่า อะไรวะ นี่วังวารี อือหืองดงามตระการตา ที่แท้ก็เป็นขาแดนนี่เอง ระบำใต้น้ำใช้ปุ่มลูกศรเนี่ยเพื่อ โอ้นี่มันออดิชั่นนี่หวะ ระวังเต้นผิดจังหวะได้เลย เรื่องผิดจังหวะเนี่ยกูถนัด เออถึงถึงถึง ถึงอะเด้ ไป โบบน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 ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาล่างล่างบนบนบนซ้ายขวาขวาขวาเออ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  ชิบหาย เยอะเยอะเยอะ มันนะครับเนี่ยมัน สมกับเป็น part สุดท้ายที่ไม่ไม่โดนไอ้ชิบหาย บันเทิงกันหน่อยบันเทิงกันหน่อย โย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 เอ้ย บันเทิงส่งท้ายกูกดไม่โดนกี่อันแล้วเนี่ย เออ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  กดมัวเลยครับจังหวะนี้ เรื่องจังหวะไม่มีในหัวใจแต่จังหวะมุกโป๊บ้านี่ ไม่พลาด จริงๆกดรัวๆก็ได้นะ <laughs> ประเด็นคือมีเต่ามาเต้นด้วยเนี่ยเก่งไม่เบาอ่ะ อยู่แล้วคนระดับนี้ประเด็นมันหายใจใต้น้ำยังไงวะ <laughs> น่ารักกันจังเลย อ้าวครบแล้ว เฮ้ยเปล่งแสง เฮ้ยอะไรอะอะไรอะตูมโอ้ย กลีบซากุระว่า นี่แหละครับฉากจบที่แท้จริงแน่ๆ เมื่อถึงฤดูกาล กลีบซากุระร่วงโรย กินดังโง่ด้วยกันว่า <laughs> นี่ไงทุกคน เงี้ยมอร่อย <laughs> โอ้ ขึ้นบนภูเขาเลยอะ อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล แต่ภารกิจเรายังไม่จบนะเราต้องเอาจดหมายไปให้ที่วังวารีก่อนนะครับแต่รู้สึกมันนะไอออดิชั่นเนี่ย <laughs> เกมจับจังหวะถึงจะจับไม่โดนก็เถอะสวัสดีครับท่านหญิง สวัสดีลักกี้เจ้ามาเต้นระบำใต้น้ำกับเราหรือ <laughs> ใช่ก็เต้นไปไงเมื่อกี้ ก็อยากเต้นอยู่นะ มนุษย์ประหลาดคนนั้นมาทำอะไรอยู่ข้างล่างนี่ นั่นเดไอ้ไอเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยถามเขาแล้วกัน หวังว่าคืนนี้พวกเขาจะเล่นเพลงโปรดของข้านะ โอ้ น่าสนใจ ท่าคอมโบเป็นเคล็ดลับการทำคะแนนสูงๆในกีฬาระบำใต้น้ำ มีการคอมโบใต้น้ำด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่สำนักฝึกระบำใต้น้ำ การแสดงกำลังเริ่มแล้ววันนี้คือสำนักฝึกเหรอ ไม่มีใครเต้นระบำได้เหมือนองค์หญิงโอโตฮิเมะเออโอโตฮิเมะลืมลืม ข้ารู้สึกได้ถึงกระแสลมพัดมาจากบานประตูนี้ ประตู เอ๊ะ โอ้โหมันมีให้เล่นอีกเว้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเรามีจดหมายมาส่ง ชวบ ขอโทษนะเจ้าคืออุราชิมะทาโร่ใช่หรือเปล่า อะลักกี้ไม่นึกไม่ฝันเลยนะเนี่ย เจ้าจะมาท้าเต้นระบำใต้น้ำกับข้าอีกยกเหรอ เดี๋ยว <laughs> ได้ข่าวว่าเราเต้นกับโอโตฮิเมะนี่ เอ่ออันที่จริง ข้ามีบางอย่าง เอ่อมาให้เจ้า เป็นจดหมายเนี่ย จุดยาวเลย ท่านแม่ ข้าเกือบลืมไปแล้วท่านสบายดีไหม เอ่อท่านเอ่อ ท่านเฝ้ารอเจ้าอยู่ท่านแค่อยากรู้ว่าเจ้าสบายดีไหม บอกท่านแม่ว่า ข้าคิดถึงท่าน และข้าก็มีความสุขดีที่วังวารีแห่งนี้ข้าฝากด้วยนะลักกี้ ได้สิข้าจะบอกให้ แล้วไม่ไปเองละขอรับ แต่ก่อนจะไปเราไปเต้นกันดีกว่า ไงอีกสักยกอีกสักยก <laughs> เกลียดหน้า รุชิมะทาโร่ ทาโร่เฮ้ยอันนี้เพลงช้าดีกว่า จิบจิบเพลงช้าไม่น่าจะพลาดนะ กูก็ยังพลาดได้เหรอเนี่ยเพลงช้าเนี่ย แต่มันหนุกนะครับอย่างนี้เออเฮ้ยโดน <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ไม่น่าพูดเลยกู คล้ายๆเพลงป๊อปแนวแบบเพลงป๊อปอะ เพลงป๊อปแบบ แนวอกหัก เศร้าๆ เธอไปไม่ลากันสักคำเอ้ย วัวละกู มีตึดๆด้วย เออสี่คอมโบ ก็คือยังจะได้สามดังโงอีกเนาะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะเล่นอีก เออ พอและเพลินเกิน โอเคนะเดี๋ยวเราไป ส่งจดหมายนะครับ โอ้ยนี่มันคือทางเข้าวังวารีนี่เอง มิน่าล่ะ เอ๊ะใช่บ้านนี้ปะวะไม่ใช่ นี่ สวัสดีครับคุณแม่ ข้านำจดหมายไปส่งถึงเขาแล้วนะ ข้าบอกว่าเขาคิดถึงท่านเอ้ยเขาบอกว่าเขาคิดถึงท่านเออและเขาก็มีความสุขดี ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าจริงๆลักกี้ข้าจะไปสู่คติสักที แบบหายไปแล้ว <laughs> โอเคนะดีเลย ไปสู่สุคติเสียทีสรุปตรงนี้มีไว้ทำไมอะโล่งๆอืมจริงๆวิวก็สวยเอ้ยมันเดินได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมีอีกเหรอกระปะกระปะอีกอะ คือจะไม่มีใครพูดอะไรเลยใช่ไหมมีแต่กระปะกระปะน่ะ อืมฮึตรงนี้ไปไม่ได้ แต่เมืองนี้สวยมากเลยนะน่าจะ feel ประมาณชายหาด อุ้ยอะไรอะ น้องเต่า นานมาแล้วมีซุ้มประตูแดงตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำแต่แล้ววันหนึ่งซุ้มประตูก็จมลง ตายจริง มีใครรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น สามพี่สาวเอ้ยสามสาวพี่น้องเป็นผู้สร้างซุ้มประตูขึ้นมาแต่ละคนต่างเป็นนักกีฬาฝีมือดี แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปทั้งสามก็ชนะการแข่งขัน น้อยลงน้อยลงจนท้ายที่สุดแล้วทั้งสามก็เลิกเล่นกีฬาไป หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วซุ้มประตูก็หายไป พี่น้องแต่ละคนยังคงอาศัยอยู่บนเกาะแต่ตอนนี้ทั้งสามก็แก่ลงไปมากแล้ว บางที ถ้าสามสาวนั่น ได้กลับมาที่ซุ้มประตูนี้อาจจะปรากฏขึ้นอีกครั้งนะ เจ้าพูดถูกหลายคนพยายามชวนพวกนางกลับมาแต่ก็ถูกปฏิเสธ ดูเหมือนว่าจะดื้อดึงมากขึ้นทุกวัน <laughs> คนแก่ก็เยอะแหละ เจ้าลองไปโน้มน้าวพวกนางหน่อยไหม ได้สิ <laughs> ได้เลย ข้าจะพยายามเท่าที่ทำได้ เจ้ากระตือรือร้นมาก การมองโลกในแง่ดีของเจ้าอาจจะช่วยได้นะ พี่น้องคนแรกอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆบนชายหาดมาราธอน ทางตะวันออกเฉียงใต้ ลองเริ่มจากที่นั่นดู ได้เลย ไหนๆก็มี fast travel แล้ว นี่ไงมันมีสามจุด แล้วก็จะอัญเชิญตรงนี้ ถ้าให้เราก็น่าจะเป็น เกมเต้นอีกรอบ <laughs> งั้นไปที่มาราธอนกันเลยครับ แวบ มาราธอน นะสวัสดีครับเราฟุคิจิดาเนะไม่ใช่ ไม่ใช่ที่บ้านนี้ แล้วคิวไม่ได้ทำ quest ด้วย <laughs> โอ้โอนะ นี่ไง อย่ามายุ่งกับข้า ข้าทนการแข่งขันพวกนี้ไม่ไหวแล้ว ขอโทษนะเอ่อท่านคือหนึ่งในสามสาวพี่น้อง หนึ่งหนึ่งในสามสาวพี่น้องผู้สร้างซุ้มประตูแดงกลางน้ำใช่ไหม เออความพลาดพลั้งในวัยเยาว์นะ ท่านต้องการกลับไปที่ซุ้มประตูนะ หลังจากที่ท่านจากไปซุ้มประตูก็จมลง ลองไปทีซุ้มประตูและกีฬาทั้งหมดนั่นมีแต่จะสร้างปัญหา ปัญหาเหรอ ทำไมอ่ะ ข้าชอบเล่นกีฬาจะตาย กีฬาพวกนั้นน่ะก็เป็นแค่การแข่งขันที่ไม่มีประโยชน์ กีฬาเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับใครที่ไหน ความสนุกไงเล่า ความสนุกสนานเหรอเจ้ารู้อะไรไหมอะไรสนุกกว่าการเล่นกีฬา การเอารางวัลไงว่าแล้วก็ นั่นเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าไปยุ่งกับข้าข้าต้องเดี๋ยวที่รอบเดิม แสดงว่าความสนุกช่วยเขาไม่ได้ ปัญหาเหรอ ความสำเร็จไง ความสำเร็จเหรอผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้นะ อืมข้าไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยอ้าว อะไรเนี่ยเรื่องมากจริง ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ดูจากรูปร่างของป้าแกเนี่ยน่าจะเป็นนักว่ายน้ำเนี่ย มีแว่นกล็อกโกลอยู่ตรงคอด้วย งั้นความมีวินัยแล้วกันนะ ความมีวินัยเหรออืม เจ้าอาจจะพูดถูกนะ บางคนก็ควรมีวินัยกับเขาบ้าง ก็ได้ก็ได้ข้าจะกลับไป แต่ขอให้โชคดีกับการตามพี่น้องคนอื่นๆของข้ากลับไปด้วยล่ะ มีคนนึงนะอยู่บนยอดภูเขาปีนผานูน อืม สงสัยต้องไปที่ภูเขาปีนผาเป็นที่ต่อไป แน่นอนผมว่าผมเคยเจอนะ ที่เราขึ้นไปแล้วขึ้นไปทำอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> โหคือซากุระร่วงโรยทุกที่เลย แต่เราต้องเคลียร์ quest ให้จบๆเลยครับ จริงๆมันก็จบตั้งนานแล้วแหละ แต่เราต้องช่วยเหลือทุกคน โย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  ไหนๆก็สำรวจแล้ว ไม่ตรงนี้เราเจอพี่ต่าย น่าจะในถ้ำนี่แหละ โอ้สวัสดีพี่ค้างคาวทั้งสอง ไปละ นี่ไง ตรงนี้ชัวร์ นี่ ขอโทษนะท่านคือหนึ่งในสามสาวพี่น้องผู้สร้างซุ้มประตูแดงกลางน้ำใช่ไหม อ่า เออใช่แต่ข้าลืมเรื่องนั้นไปนานแล้วล่ะ เออท่านควรจะกลับไปซุ้มประตูนะ หลังจากที่พวกท่านจากไปซุ้มประตูก็จมลงประโยคเดิมเลย น่ากลัวจัง แต่ข้าคงกลับไปไม่ได้หรอก ข้าเคยชอบการปีนผา แต่พอขึ้นมาถึงยอดข้ามองเห็นดินแดนข้างล่างแล้วก็รู้สึกสงบสุข แล้วข้าจะกลับไปทำไมล่ะ อืม เป็นนักกีฬาปีนผานี่เอง งั้นเริ่มจากครอบครัวแล้วกัน พี่โดมินิกถูกใจสิ่งนี้ ครอบครัวเหรอ เจ้าหมายถึงพี่น้องของข้าสินะ บอกตามตรงนะข้าชอบอยู่เงียบๆแบบไม่มีพวกนางมากกว่า ขอโทษนะข้าอยู่ที่นี่ดีกว่า อ้าว อะไรวะเนี่ยกูเลือกไม่เคยถูกเลยเนี่ย เดาข้อสอบไม่เคยถูกเลยเว้ย เอาเป็นว่าชื่อเสียงไหมชื่อเสียง ชื่อเสียงน่าสนใจแต่คงจะเสียงดังน่าดูนะขอยืนเงียบๆต้องการความเงียบเลย งั้นเงินนะเงินเสียงเงินมันหอมหวน เสียงเงินมันน่าฟังกว่าไหม เสียงเงิน จุดจุดจุด มีเงินด้วยเหรอข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> จริงเหรอท่านต้องการเงินเหรอเนี่ย ข้าไม่ได้เอาไปใช้เองหรอกแต่ข้าอยากจะสร้างกรงนกสวยๆเอาให้นกน้อยบนนี้น่ะ ข้าไม่เห็นจะมีนกสักตัวเลยนะ เจ้าไปตามพี่น้องคนสุดท้ายของข้าเถอะ นางย้ายไปอยู่ที่เมืองทันทุกีนะทางตะวันตกเฉียงใต้ น่าจะเป็นคนที่หลับอยู่นะครับ แหม เป็นคนที่อยากได้เงินก็ไม่บอกชอบฟังเสียงเงินสินะ <laughs> ไป เรามีวิชาคามุยเคลื่อนย้ายสามมิติ What the fuck มันผสมกันได้ไงวะเนี่ย น่าจะอยู่แถว นี้ เข้าไงอ่านี่บ้านเนี้ย เย้ย คนนี้เป็นนักกีฬาอะไรเอ่ย อันนี้ว่ายน้ำเหมือนกันวะเนี่ย เออขอโทษนะแม่นาง ไม่อะไร ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เออขอโทษที่รบกวนนะแต่ว่าข้ากำลังตามหาสามสาวพี่น้องที่สร้างซุ้มประตูแดงกลางน้ำโอ้โห เจ้าบุกเครือขึ้นมาเพื่อเรื่องประซุ้มประตูเก่าๆนั่นน่ะนะ ปล่อยให้ข้าอยู่ของข้าเถอะข้าแค่อยากนอนจริง นอนเหรอ กลางงานเทศกาลเนี่ยนะ ท่านไม่อยากไปสนุกกับคนอื่นเหรอ โอ้ยข้าสนุกมากๆพอแล้วข้าวิ่งเยอะจนใช้พลังงานไปหมดแล้ว แค่คิดว่าต้องยืนขึ้นก็ทำให้ง่วงแล้ว อ๋อเป็นนักวิ่ง ว้าว ท่านต้องวิ่งเร็วมากแน่ๆ ถ้าผ่านไปหลายปีขนาดนี้แล้วยังเหนื่อยอยู่เลย ฮะ ถ้าผ่านไปหลายปีขนาดนี้แล้วยังเหนื่อยอยู่เลย อ๋อ คงเหมือนแบบใช้แรงเยอะมากแน่ๆเลยถึงแบบผ่านไปหลายปีก็ยังเหนื่อยอยู่ ข้านะวิ่งเร็วที่สุดและ อย่าไปฟังพี่น้องข้าพูดละ <laughs> งั้นต้องต้องมีการดินทาแล้วล่ะ ที่ข้าได้ยินมาไม่ใช่แบบนั้นนะ อะไรนะ พี่น้องข้าพูดว่าอะไร เขาบอกว่าท่านขี้โกงอะนะ พี่น้องท่านเฮ้ยผิดเสียง พี่น้องท่านบอกว่าท่านขี้โกงมาตลอด ขี้โกง เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าขี้โกงจริงๆมันเป็นยังไงอ้าวทำไมคุณเลือกอะไรไม่เคยถูกเลย <laughs> นี่สินะเหตุผลที่เดาข้อสอบไม่ถูก แล้วสรุปคือ หรือต้องข้าเชื่อท่านวะ ข้าเชื่อท่าน ท่านต้องเก่งมากแน่ๆเลย เจ้าเข้าใจถูกละไงแม่งเออออก็เหมือนเดิม ข้าได้ยินมาว่าว่าอะไรฮึเอ่อ เอ่อเอ่อเสียสติอะ พี่น้องท่านบอกว่าท่านเสียสติไม่เก่งเหมือนก่อนแล้ว ว่าไงนะ แม่สองคนนั้นข้าโกรธมากเลยนะ โกรธจนแทบจะแทบจะ <laughs> แม่งเอ้ยข้าได้ยินมาว่า ได้ยินมาว่าอะไรเชียพี่น้องท่านบอกว่ารักและเคารพท่านมาก ว่าไงนะ เดี๋ยวนะจริงเหรอน่าน่ารักจังผ่านมาหลายปีพี่น้องข้าคงเปลี่ยนไปมาก ข้าต้องไปหาพวกนางแล้ว เจ้าบอกว่าให้ไปที่ไหนนะ ซุ้มประตูที่จมอยู่กลางน้ำ เอ๊ะอะไรที่นั่นเหมาะกับการรวมญาติขอบใจนะเจ้าเด็กดีลักกี้มันไปโกหกเขาทำไมเนี่ย <laughs> คนหนึ่งต้องการเงิน อีกคนหนึ่งต้องการอะไรนะ ลืมละ ความมีวินัยเหรอ โอเค แปลกดี <laughs> คนหนึ่งต้องการครอบครัว งั้นเดี๋ยวเราไปที่ระบำใต้น้ำ เย่เอ่อ ซุ้มประตูอยู่ตรงไหนเอ่ย ตืดตืดตืด ตรงนี้เนี่ย นี่ไงมาแล้วโอ้ นี่ป้าจากทานุกิ ป้าจากเมืองทานุกิ พี่น้องของข้าคิดถึงจังข้ามีความสุขเสียจนแทบจะแทบจะ หลับอีกแล้ว แล้วคนเดียว ดีใจจังที่ได้กลับบ้านอ๋อนี่บ้านเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเงินของข้าล่ะ <laughs> ถ้าเงินก็ไปขอน้องคนนี้เลย เยี่ยมไปเลยสามสาวพี่น้องกลับมาครบแล้วดูสิซุ้มประตูกำลังขยับโอ้ยขยับได้น่ากลัวมาก อ้าวส่งท้ายเลยแล้วกันมา ฮันแน่ฮันแน่ โอ้โห จะสังเกตได้ว่าปุ่มมั่วมาก เพลงมันเกิน เฮ้ยเพลงคุ้นๆ อืมต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ย พลาดแบบต่อเนื่อง <laughs> ทำอย่างนี้มันโกงอะ เก่งไม่เบาอย่างน้อยก็สิบสองคอมโบถือว่ามีการพัฒนา <laughs> เป็น เนื่องด้วยคีย์บอร์ดใกล้พังแล้ว <laughs> กดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรโอเค เราเคลียร์ทุกอย่างแล้วล่ะดูทรงแล้ว นะครับโอ้ย เพลิดเพลินนะเกมนี้บอกเลยว่า ดีดีต่อใจมีความฮา ปนๆไปนะครับ เราผ่านเวลาไปกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับที่ ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับบอกแล้วว่าจบภายในปีนี้แน่นอนนะครับโอเคมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับบ้านนะครับผม เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะเนี่ย เดี๋ยวมันบทเดิมไม่ใช่เหรอวะโอ้แล้วจะมาขวางประตูทำไมวะเนี่ย ไปดีกว่าไปแล้วงอน อืมไอ้พวกนี้นี่แม่ง ไม่ต้องเดิน ถ้าจะไปไม่ได้ตอนนี้ยังมีกีฬาต้องฮะ มีกีฬาอะไรอีก เราแข่งหมดแล้วนี่ อย่าบอกนะว่า เราต้องเล่นให้ครบอะ หมายถึงต้องเก็บโทฟี่ให้ครบเหรอ <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วปวดใจ แต่เราครบแล้วนี่ หรือยังไง จริงๆมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ พอ เฮ้ย ให้ตายเถอะ นี่กูต้องแข่งทุกกีฬาเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วประเด็นคือเซฟหายเนี่ย ชิบหายแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งเคลียร์ ผมว่ามันต้องเคลียร์ทั้งกีฬาแล้วก็ trophy แบบเคลียร์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถึงจะ ออกจากเกาะนี้ได้ครับ ก็คือ ตอนจบของเกมนี้ก็คือการออกจากเกาะนี้นั่นเอง นะครับ ซึ่ง มันไม่ให้กูออกด้วย <laughs> ที่ลุงตู่ไม่ยอมเอาออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ด้วยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ Merry Christmas ครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
You and my friends would hang out on the week.